พ่นจมูกให้ลูกสเปรย์น้ำเกลือนะคะ เข้าตาลูกเป็นอันตรายไหมคะ ถ้าคุณแม่ใช้เป็นสเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกลูกนะคะ ที่ทำมาจาก ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โซเดียมคลอไรด์ที่มีความอ่อนโยนปลอดภัยเป็นน้ำเกลือเกรดทางการแพทย์แบบนี้นะคะ ถ้ากระเด็นหรือว่าเข้าตาลูกเล็กน้อยนะคะ ไม่เป็นอันตรายใดๆค่ะ แต่ว่าให้คุณแม่คะระมัดระวังในการล้างจมูกให้ลูกนะ ถ้าเป็น baby แน่นอนไม่ให้ความร่วมมือในการพ่นจมูกลูกแน่นอนนะคะ ดูแลห่อตัวนะคะ แล้วก็จับประคองใบหน้าลูก จะพ่นในท่านอนหัวสูงแบบนี้นะคะ หรือพ่นในท่าตะแคงก็ได้ หรือว่าถ้าลูกนะคะโตขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ คอชั้นแข็งจับลูกนั่งหน้าตักแล้วก็ประคองใบหน้าลูก แล้วก็ดูแลนะคะเนาะสอดหัวพ่นของสเปรย์น้ำเกลือเข้าที่โพรงจมูก แล้วก็กดพ่น หนึ่งถึงสอง วิแบบนี้ฟึดนะคะ แล้วก็พ่นจมูกนะคะ อีกข้างแบบนี้ หนึ่ง สอง ฟึดแบบนี้นะคะ น้ำมูกที่ไหลตกออกมาหรือว่าน้ำเกลือส่วนเกินนะคะ ดูแลใช้ทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือซับออกอย่างเบามือแค่นี้พอเลย ถ้าลูกเป็นหวัดมีน้ำมูกหายใจแน่นจมูกนะคะ ดูแลใช้สเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกให้ลูกจะช่วยให้ลูกหายใจโล่งนะ จะใช้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้นะคะ น้ำเกลือพ่นจมูกเด็กไทนี่โนสจิ้มได้เลยนะ ตะกร้าด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแม่โบค่ะ